สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ชวนทำขนมปังทาเนยอบกรอบกันค่ะ ใช้ขนมปังกะโหลกเล็กๆนะคะ ที่เขาหั่นสไลด์ไว้เป็นแผ่นบางๆนะคะ เราจะทำใส่ถุงขายถุงละ20นะคะ อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันค่ะ มีแค่3อย่างเองค่ะ นี่ค่ะขนมปังหัวกะโหลกเล็กๆสไลด์ค่ะ ซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่นะคะ แพ็คละ40 บาทค่ะ ส่วนมาการีนเบสฟู้ดค่ะ เราใส่กล่องไว้แล้วเพื่อง่ายต่อการทำนะคะ และน้ำตาลทรายขาวค่ะ ก่อนอื่นนำขนมปังมาตากแดดหรือตากลมก็ได้ค่ะ ให้แห้งและกรอบค่ะ ได้อย่างนี้ค่ะ เราตากไว้ประมาณ3ชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะ กรอบและสากค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทาเนยกันนะคะ เราใส่ถุงไว้อย่างนี้ค่ะ เรามาทาเนยค่ะ เราทำมือเดียวทาไม่ถนัดนะคะเพื่อนๆต้องขอโทษด้วย เพื่อนๆทาทั่วนะคะ เราทายังไม่ทั่วเลย เดี๋ยวเรามาคลุกกับน้ำตาลทรายนะคะ เราจะใช้น้ำตาลทรายใส่ลงไปใน อ่างอย่างนี้นะคะ ที่มีฝาค่ะ ใส่ให้เยอะๆนะคะ และเอาขนมปังหัวกะโหลกที่เราทาเนยไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ จำนวนไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะเขย่าไม่ถนัดค่ะ เราปิดฝาค่ะ แล้วเราเขย่าค่ะ ไม่ต้องแรงมากนะคะ เดี๋ยวขนมปังจะแตกนะคะ นี่ค่ะได้อย่างนี้ค่ะ ทั่วนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องไปเสียเวลาจุ่มทีละแผ่นค่ะ แล้วเราก็มาเรียงใส่ถาดเพื่อเอาเข้าอบค่ะ เราเรียงได้อย่างนี้ค่ะ เราใช้ไฟ180นะคะเพื่อนๆ อบนานแค่8-10 นาทีเองค่ะ หรือพอเหลืองเราก็เอาออกได้แล้วค่ะ คุณสังเกตให้ดีค่ะ นี่ค่ะได้อย่างนี้แล้วมาผึ่งลมให้หายร้อนก่อนนะคะ ก่อนจะไปบรรจุถุงค่ะ เราใช้ถุงขนาด 7x11 นะคะ เป็นถุงจีบค่ะ แล้วเรามีกระดาษดอลลี่รองเพื่อซับมันด้วยค่ะ นี่ค่ะ ถุงเหลี่ยมถุงจีบขนาด 7x11 ค่ะ เดี๋ยวเรามาบรรจุกันเลยค่ะ แพ็คหนึ่งเราบรรจุถุงอย่างนี้ได้10ถุงนะคะ ติดสติกเกอร์ให้เรียบร้อยให้สวยน่าทานค่ะ นี่ค่ะ อร่อยหวานกรอบมากเลยค่ะเพื่อนๆ ขนมปังอย่างนี้สามารถเก็บไว้ได้เป็นอาทิตย์นะคะ เก็บไว้ได้ 7-10 วันค่ะเพื่อนๆ